พอหยิบของเขามาก็กลายเป็นคดีลักทรัพย์ ถ้าเราเห็นเนี่ยเราไม่หยิบแล้ว
อืม
นะคะ แต่เขาเห็นเขาเห็นเป็นของมีค่า
ครับ
ก็ไปเห็นบ้านเขาแล้วล่ะเมื่อวานก็น้ำตาไหลเขาก็น้ำตาไหลโดยเขาเองรู้เท่าไม่ถึงการ
ลูกบ้านคนนี้เขาเป็นนิสัยเป็นไงฮะนิสัยดีไงฮะ
เขาทำมาหากินนะคะ ก็ไม่ได้มีเอ่อไม่ได้มีคดีมาก่อน
เลย
ไม่ได้มีความผิดมาก่อน ไม่เคยทำความผิด ด้วยสภาวะโควิด ด้วยสภาวะเอ่อเศรษฐกิจที่มันบีบรัดตัว ลูกบ้านก็เลยคิดว่ามันจะได้ เล็กๆน้อยๆเพิ่มขึ้นมา
อืม
ก็เลยหยิบของเขามา พอหยิบของเขามาก็กลายเป็นคดีลักทรัพย์ ซึ่งทรัพย์เนี่ยมันก็ทรัพย์ที่เราไม่ ถ้าเราเห็นเนี่ยเราไม่หยิบแล้ว
อืม
นะคะ แต่เขาเห็นเขาเห็นเป็นของมีค่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็คือของมีค่าของเขา
ครับ ครับ
ซึ่ง เราเองก็เห็นใจ
ติกไปทำอะไรครับ
อ๋อบางทีก็เอาเก็บไปทิ้งบ้างบางทีก็เก็บไปไว้ขายบ้างครับ
อืม เอาไปขายเพื่อมาเลี้ยงดูครอบครัวใช่ไหมฮะ
เลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงอะไรนะครับลูกเล็กอยู่ก็มีบางคนเนาะ
เราเราไม่รู้ว่ามันจะเป็น
ใช่ แล้วรู้ว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้เนาะ เพราะว่ามันก็เป็นแค่เศษขยะเนาะพี่เนาะ
ครับ
อ่า
พี่ พี่เป็นพนักงานส่งของไงฮะหรือไง
เป็นพนักงานส่งของนี่แหละครับ
อืม ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆไหมฮะ
ถึงเพื่อนๆได้ว่า ถ้า เคสนี้ขึ้นมาผมบอกกับเพื่อนๆได้ว่าอย่าไปรีบทำนะครับเพราะมันไม่ดีมันผิดกฎหมายขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้มากๆครับผมที่ให้ความร่วมมือและช่วยเหลือผมทุก อย่างในทุกด้านครับผมขอบคุณมากครับผม
ผู้ใหญ่มาทำอะไรครับที่สภ.เมืองครับ
มาประกันลูกบ้านค่ะ
ครับ
ก็ อยากจะบอกว่าก็คือ ลูกบ้านเนี่ยเขาเป็นอาชีพเขาคือขับ รถ ส่งของ
ครับ
รถหกล้อให้กับบริษัทต่างๆ
ครับ ครับ
ทีนี้ด้วยความที่มองข้ามความปลอดภัยคือไปหยิบของในโรงงานเขามา ซึ่งมันเป็นแบบพลาสติกอย่างเงี้ย
อืม
ก็คิดว่าเป็นเศษ
ครับ
เป็นเหมือนขยะที่เขาทิ้งแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็เลยเอามารวมๆเพื่อจะขายเป็นของเก่า
อืม ครับ
เพราะเนื่องจากเขาเป็น เอ่อ บ้านบ้านเช่าเข้าซื้อว่างั้นเถอะเผื่อจะได้เพิ่ม
อืม ครับอืม
ในใจเขาก็คิดอย่างนี้ แต่ทีนี้ถ้าเราหยิบมาเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเราไปลักทรัพย์
อืม
แต่ทรัพย์เนี่ยมันเป็นทรัพย์ที่ไม่ได้มีมูลค่ามาก
ครับ
ซึ่งก็น่าเห็นใจในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ
ครับ อืม
เราผู้ใหญ่เองก็เห็นใจทั้งทั้งทั้งสองฝ่าย คือฝ่ายฝ่ายที่มาแจ้งความและฝ่ายของผู้เอ่อจำเลยนะคะ
ครับ ครับ
ก็อยากจะเตือนพ่อแม่พี่น้องว่า
ครับ
เอ่อการที่เราไปหยิบอะไรโดยที่เอ่อเราไม่รู้ว่าเขาทิ้งจริงหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เรามาเสียเวลาแล้วก็มาติดคดีเป็นคดีความกันได้ค่ะ
ครับ